มันจะมีสถานที่ที่หนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นบ่อกุ้ง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาปลูกจากแทนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีปูดำเนี่ยเยอะที่สุดที่ที่ว่านั้นก็คือข้างหลังผมนี่แหละครับ วันนี้ไม่เชื่อครับต้องมาพิสูจน์ครับว่ากินดีจริงหรือเปล่า เรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อเนี่ยใส่ไปในไซปัก วันนี้เราจะใช้ชังโกยในการพิสูจน์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาใส่เหยื่อก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปปักกันโอเคนะครับ มาลุยครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยไป กันที่3เราจะปักไว้ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับต้น KONKOH เลย โอเค ไปกันที่4ต่อครับ เดี๋ยวกันที่4เราปักไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปักไซปักไปแล้ว4ลูกนะครับ แล้วเรามารอพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับรอให้น้ำเต็มแล้วเดี๋ยวเรามายกกันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ รอลุ้นช่วงน้ำเต็ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกัน ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว ไปยกปูกันครับ ไปลุ้นด้วยกันไป โอ้ยเรามาถึงคันแรกแล้วครับ เห็นไหมครับ มาแล้วมาแล้วไป เห็นคันมันขยับด้วยครับ ไปไป เฮ้ยทุกคนมีหมมีหม หมหมหม หนึ่งสองสาม สองตัวเบาๆ เปิดฉากได้ดีครับสองตัวกันแรก ไปลุ้นกันต่อไป อันนี้เดี๋ยวเราปักไว้ตรงนี้ก่อนขากลับเดี๋ยวก็มาเอา ไปกันที่สองกันต่อ ลุ้นไปพร้อมกันครับ ยังไม่พลาดครับยังไม่พลาด เรียบร้อย ไปลุ้นกันต่อครับ กันที่สามกันที่สาม ได้ตัวหนึ่ง ถือว่าไม่หลาวครับ ไปกันที่สี่ คนกันที่สี่ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคันปิดท้าย นี่ซ้อนสอง สุดยอดสมคำล่ำลือจริงๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันนี้กันเราใช้ไซปักทั้งหมด4ลูกเดี๋ยวเรามาดูลูกแรกกันครับ นี่ลูกแรกจัดมา 2 ตัวงามๆ คันนี้นี่ห่มเหมือนกันจะหักเลย อย่างกับแผ่นดินไหว ลูกแรกครับ 2 ตัวจัดไป อ่ะ ลูกที่สอง อยู่นั่นแล้ว อ่ะ ลูกที่สอง ลูกที่สองนี้ได้ตัวเล็กมาตัวนะครับ แต่ว่าผมปล่อยไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ เรียบร้อย ลูกที่สาม นี่ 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 ลูกที่สามครับทุกคน นี่ก็ไม่แพ้เหมือนกัน จัดมาปูงามๆ เป็นปูตัวเมียด้วยนะครับ นี่ลูกที่สาม สุดยอด นี่ ลูกที่สี่ จัดมาสองตัวเลยครับ นี่ นี่ แต่รู้สึกว่าตัวหนึ่งจะไม่มีกล้ามนะครับ น่าจะทะเลาะกันแล้วตีกัน คันที่สี่ครับ สองตัว แล้วก็ผลสรุปของการพิสูจน์วันนี้นะครับ ว่าที่แห่งนี้เนี่ยที่ปูดำเยอะจริงหรือเปล่า ผลสรุปก็คือวันนี้เราใช้ไซปักไปทั้งหมดสี่ลูก ผลที่ได้ก็คือเราได้ปูดำมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว พร้อมกับตัวเล็กกระจี๊ดอีกตัวหนึ่ง แต่ผมปล่อยไปแล้วก็เป็นหกตัว สรุปว่าที่นี่ปูดำเยอะจริงๆ เพราะว่าที่นี่คือเกาะเคี่ยม แล้วเจอกันใหม่ครับ